สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SalesEve นะคะ วันนี้จะพามาชม Fortuner Leader S แปลง GR Sport ได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ออกจากศูนย์เลยค่ะ มาชมกันเลยว่าเจ้าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ เราแปลงเป็น GR Sport ให้ยกเซตแบบนี้เลย กระจังหน้าด้านล่างนะคะ เราทำเป็นสีดำเงา พร้อมกับติดโลโก้ GR ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เขี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ เราทำเป็นสีดำเงาให้ดูเท่แบบนี้ไปเลย มาพร้อมกับโลโก้แก้วค่ะ ไฟหน้านะคะ เราเปลี่ยนเป็นไฟหน้าก้างปลา Duo Projector ของแท้เบิกศูนย์มาเลยค่ะ ถัดมานะคะมาดูกันที่ด้านบนบ้างนะคะ ด้านบนนะคะเราจะทำเป็นงานพ่นสีหลังคาดำหล่อๆให้แบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับแจ้งจดทะเบียน2สีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ กระจกนะคะเราทำเป็นครอบกระจกสีดำเงาให้แบบนี้ไปเลยค่ะ ส่วนล้อแม็กนะคะ เจ้าคันนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กให้นะคะ ยังเป็นล้อแม็กเดิมขอบ 17 ยางดันลอป 265/65 R17 ค่ะ ส่วนถ้าท่านใดนะคะอยากอัพเป็นขอบ 18 หรือขอบ 20 ก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เราก็แปลงเป็น GR Sport ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าท่านใดสนใจ Fortuner หล่อๆแบบนี้ ติดต่อมาได้ที่ 095-369-2554 SalesEve นะคะ ขอบคุณค่ะ